คิดดูสองคนนั่นเขาอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมกันจริงๆก็ได้ พอปลัดขจรตาย แม่เกสรก็หัวใจวายตายตาม
จริงด้วยพี่แป้ง เหมือนที่ลิเกร้องว่า ถ้าไม่ถึงคราวตายก็ไม่วายชีวาวาส ใครพิฆาตเข่นฆ่าไม่อาสัญ แต่ครั้นถึงที่ตาย วายชีวัน
ใครถึงที่ตาย
อ้าวน้ำอบตื่นแล้วเหรอลูกหิวไหมมามามานั่งก่อนลูกมาเร็ว
พ่อแม่ ใครตายเหรอจ๊ะ
แม่จำเลียง มันแทงปลัดขจรตาย แล้วพอเกสรรู้ก็เลย หัวใจวายตายตามไป
ปลัดขจรตาย
เออ แม่ได้ยินน่ะก็แทบเป็นลมเหมือนกัน
ทำไมอะไรยังไงมันเป็นแบบนี้ได้ยังไง
น่าอนาถนะ ไม่รู้ว่าใต้ชายคาบ้านของกำนันบูล ไอ้ปลัดขจรมันทำระยำตำบอนอะไรเอาไว้บ้าง เฮ้ย อบอบ อบ ไหนลูก อบเป็นอะไรอ่ะ อบ
พี่อบ พี่ทำใจดีๆไว้นะพี่อบ
แกคือตัวต้นเหตุที่ทำให้ปลัดขจรต้องตาย แกมันคือตัวหายนะที่ทำให้ชีวิตของทุกคนต้องพังพินาศ
ก็ใครดอดไปหาปลัดจนเจอลุงกำนันขู่อะล่ะ นี่ถ้าฉันไม่อยากจับตัวต้นเหตุที่ยิงพี่เนี่ยฉันจะไปยุ่งไหม
แกอย่ามาโยนบาปให้ฉันนะแป้ง ฉันกำลังเดือดร้อนและปลัดขจรเป็นคนเดียวที่จะแก้ปัญหานี้ให้ฉันได้
แล้วพี่จะเดือดร้อนอะไร พี่รอดแล้ว
ไม่ใช่ แกมันไม่รู้อะไรเลยแป้ง ต่อไปฉันจะทำยังไงต่อ
พี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วไง ทุกคนออกไปเสี่ยงเพื่อช่วยพี่ ปัญหาของพี่เนี่ยมันถูกขจัดไปหมดแล้ว แม้แต่ทิดก้านเขาก็ยังสึกออกมาเพื่อช่วยพี่
สึกออกมาช่วยฉันอย่างนั้นเหรอ โกหก เมื่อคืนพอรู้ว่าแกไม่อยู่ก็รีบแล่นออกไปตามพุ่งออกไปอย่างกับหมาบ้า
หมาบ้าเหรอ หมาบ้าเพราะอะไรพี่รู้ไหม